เพจดังสอนภาษาญี่ปุ่นจากการดูหนัง AV ฟินได้ แถมจำแม่น พร้อมเทียบระดับ JLPT ใครว่าการเรียนภาษาญี่ปุ่นต้องนั่งท่องจำตัวอักษร หรือฟังบทสนทนาที่แสนจะน่าเบื่อเสมอไป ล่าสุดโลกโซเชียลกำลังฮือฮากับเพจ Instagram ชื่อ จาฟนิฮงโกที่หยิบเอาหนังผู้ใหญ่ญี่ปุ่น AV มาปรับใช้เป็นสื่อการเรียนการสอนภาษาญี่ปุ่น ในรูปแบบที่ทั้งแปลกใหม่และสนุกจนกลายเป็นไวรัล เรียนแบบใหม่ เข้าใจง่าย plus ซับสามภาษา เพจจาฟนิฮงโกจะคัดฉากสั้นๆ จากหนัง AV แล้วใส่ซับไตเติลสามภาษา ได้แก่ ญี่ปุ่น อังกฤษ และจีน ทำให้ผู้เรียนได้เห็นประโยคจริง ในสถานการณ์จริง พร้อมเทียบการแปลข้ามภาษาเหมือนเรียนไป ดูหนัง AV ไป ฟินไป ในเวลาเดียวกัน เชื่อมโยงกับมาตรฐาน JLPT สิ่งที่ทำให้เพจนี้ไม่ใช่แค่ความแปลกใหม่ แต่ยังจริงจังด้านการศึกษา คือการจัดลำดับความยากง่ายของประโยคตามเกณฑ์ JLPT Japanese Language Proficiency Test หรือการสอบวัดระดับความสามารถภาษาญี่ปุ่นที่เป็นมาตรฐานสากล ซึ่งมีทั้งหมด ห้า ระดับ JLPT เอ็น ห้า ประโยคพื้นฐานใช้ในชีวิตประจำวันง่ายๆ JLPT เอ็น สี่ ใช้ชีวิตร่วมกับคนญี่ปุ่นได้สะดวก JLPT เอ็น สาม เริ่มอ่านข่าวหรือบทความง่ายๆได้ JLPT เอ็น สอง ระดับสูง ใช้ทำงานล่ามหรือนักแปลได้ JLPT เอ็น หนึ่ง ขั้นเทพ ระดับผู้เชี่ยวชาญ ใกล้เคียงเจ้าของภาษา การกำกับระดับแบบนี้ช่วยให้ผู้เรียนเข้าใจว่าแต่ละประโยคเหมาะกับการฝึกฝนในระดับใด ทำให้การเรียนมีโครงสร้างชัดเจนไม่หลงทาง แปะวาร์ปให้เรียนต่อได้เอง จุดขายอีกอย่างที่ทำให้ผู้ติดตามถูกใจคือเพจไม่ได้จบแค่โพสต์ แต่ยังมีการแปะลิงก์วาร์ปของหนังต้นฉบับไว้ให้ด้วย ใครที่อยากศึกษาประโยคเพิ่มเติม หรือฝึกฟังซ้ำจากบริบทจริง ก็สามารถไปดูหนัง AV ต่อเองได้ เรียกได้ว่าจาวานิโฮโงคือ มิติใหม่ของการเรียนภาษาญี่ปุ่นที่ผสมผสานความบันเทิงเข้ากับการศึกษาได้อย่างลงตัว และยังเชื่อมโยงกับมาตรฐาน JLPT ทำให้ผู้เรียนได้ทั้งความสนุกบวกความรู้จริงจังในเวลาเดียวกัน
ช่วยกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วมาเจอกันที่บ้านเขียวนะครับ